ท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะคุณผู้ชม ถ้าจะพูดถึงคำขวัญวันเด็กที่เป็น Talk of the Town
อืม
ในเวลานี้ก็อย่างที่บอกค่ะ
ไม่พ้นเลย
ไม่พ้นท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะมาดูกันว่าปีนี้ท่านพูดว่าอะไรเกี่ยวกับคำขวัญวันเด็กนะให้คำขวัญเกี่ยวกับวันเด็กว่ายังไงนะคะนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ก็มีการโพสต์ Facebook ค่ะ ผ่านทางแฟนเพจของท่านนะคะ Facebook ชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยแหละค่ะ โดยมอบคำขวัญวันเด็กปี 2568 ระบุตามนี้เลยนะคะโอ้โห
โอ้โห
น้องแบมอ่านซิว่าอะไร
ชีวิตเปลี่ยนได้ด้วยนิสัยดีๆเริ่มเลยทันทีไม่ต้องให้ถามกี่โมง
คำว่ากี่โมงเนี่ยก็จะเป็นศัพท์วัยรุ่นนะ
เออ เป็นศัพท์วัยรุ่นคือจะเริ่มกี่โมงไม่ต้องถามคือเริ่มเลย
บางคนบอกสวยกี่โมง
สวยตอนนี้แหละไม่ต้องถามว่ากี่โมงนะคะ
จะรวยกี่โมง
อืม
คือถ้าไม่มีคำว่ากี่โมงเนี่ยคือเริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลย
ก็เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงจากท่านผู้ว่าชัชชาติที่พูดถึงเรื่องคำขวัญวันเด็กที่ท่านมอบให้ในปีนี้กันค่ะ
สวัสดีครับของขวัญวันเด็กปี 2568 นะครับ ก็ผมเน้นเรื่องนิสัยเหมือนเดิมนะ ชีวิตเปลี่ยนได้ ด้วยนิสัยดีๆ เริ่มเลยทันที ไม่ต้องให้ถามกี่โมง
เองนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะ
โอ้โห
Facebook ของกรุงเทพมหานครนะคะก็ถือว่าในช่วงก่อนหน้านี้เวลา PR ประชาสัมพันธ์อะไรเราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
คนที่ทำเพจแอดมินเนี่ยมีไอเดียต่างๆเยอะมากเลยก็คือให้คนอ่านนี้ได้มีส่วนร่วมและที่สำคัญมีการแชร์เยอะมากหลายเรื่องราวแล้วก็มีการลงเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ทำให้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ามีความทันสมัยมากๆนี่
จริงอันนี้จริงมาก
ชอบมากเป็นคำง่ายๆแต่มีความหมายนั่นเองนะคะทั้งนี้ตั้งแต่ท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะมาดำรงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็มีคำขวัญออกมาตั้งแต่ปี
ๆความหมาย
66 นะคะคำขวัญที่ว่าเรียนอย่างแบดแซดอย่าบ่อยสู้อย่าถอยค่อยๆสร้างพลังนะคะเอาปี
แซดอย่าบ่อย ค่ะ
67 ว่าไงน้องแบม
67เนี่ยคือเปลี่ยนนิสัยเดิมเริ่มนิสัยใหม่ชีวิตออกแบบได้สู่เป้าหมายที่เป็นของเราพอฟังจากคอนเซปต์แต่ละปีแล้วคือท่านจะมีความเอากระแสในช่วงนั้นมาด้วยนะเหมือน
<laughs> ค่ะ
sad เนี่ยเรียนอย่า bad sad อย่าบ่อยเหมือนทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยเข้ามาร่วม
ตอนนั้นนี่ทุกคนนี่คือขอบตาดำ
โอ้ ใช่ค่ะคือเต้นกันอยู่นั่นเด็กๆได้ยินเพลงนี้คือไม่ได้เลยคือแบบคึกคักกันมากนะคะ
<laughs> โอ้โห ต้องรอดูว่าปีนี้เนี่ยจะมีเพลงอะไรฮิตนะคะ
ถูกต้องค่ะ
พี่เชื่อว่าต้องมีหมูเด้งแน่เลยนะ
ไม่พลาดกับน้องหมีเนยเนี่ย
<laughs> ต้องมาแน่นะคะ
อืม